ของเล่นใหม่ครับ โอ้โห ไอ้ถุงได้ของเล่นใหม่อ่ะ ยาวออกมาเด้อ แม่จะตีเลยผู้ใดเอาออกมา
ห้ามห้ามให้ทรายออกจากนี้ คืนนี้หัน ใจปะ
เข้าใจปะ คือบ่พูดครับผม
ครับผม
ครับ
ฮะ อายจำ
พันพันฝนสิตกกับข้าวตก ไม่โค้ไปใส่ไม่โค้ห้างมาเลยรถไม่โค้ เราไม่โค้ห้างมาเลยสิ
เมืองนี่นี่นี่มันอยู่สวนเอกนี่
เอา ขาแม่ขากับขี้ดินแม่ก็เข้ากันดีเถอะ เยี่ยมเยี่ยมกันยืนขึ้นเยี่ยม
แม่ใบเอ็นดี
บัวเมียบ่เล่นดอก
<laughs> บักเมฆก็ไปเหยียบขี้อิฐได้น่ะ
ทะเลทะเลทรายทะเลทรายนะ
เอาเอา
มาแล้ว
ฝนมาแล้ว คนก็เล่นที่ดินทราย
นั่นสวน
ย่านฝน เอ๋มาปกเลย เพราะว่าฝนสิตกแล้ว
โอ้ก้อนนั่นไปก้อนนั่นน่ะ
เยี่ยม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  ผม ผมเยี่ยม
อืม